วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับในรอบ สิบสี่ ปีโครงการมอบทุนนะครับให้กับนักเรียนที่เรียนดีเบตเตอร์เองเนี่ยเราทำเรื่องนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการศึกษา สิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ให้เยาวชนของเราสามารถที่จะอยู่ได้ในสังคมทุกวันนี้เนี่ยอย่างน้อยอันดับแรกคือเรื่องการศึกษาเพราะฉะนั้นอยากฝากน้องๆนะครับว่า ไม่ได้แปลว่าวันนี้เนี่ยเรารับทุนแล้วปีหน้าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทุนแต่ถ้าเผื่อเราอยากรับทุนต่อเนื่องเราก็ต้องเรียนดีต่อเนื่องการเรียนดีต่อเนื่องเนี่ยก็แบ่งเบาภาระให้พ่อแม่ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเรียนอย่างเดียวนะครับหนูๆกลับไปน้องๆกลับไปเมื่อเรียนดีแล้วเนี่ยก็ต้องกลับไปช่วยพ่อแม่ด้วยนะครับไม่ว่าเราจะช่วยเล็กช่วยน้อยก็ควรที่จะช่วยกัน
เป็นโอกาสดีที่ทางบริษัท Better World Green นะคะ ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่รอบบริษัท แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และเป็นทุนการศึกษาในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนบอกลูกๆนักเรียนที่นั่งอยู่ทุกวันนี้ว่าไม่ว่าเราจะเกิดจากครอบครัวไหน จะร่ำรวยยากดีมีจนแค่ไหน ไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ใจของเราที่มุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองพัฒนาโอกาสก้าวสู่ความก้าวหน้าของชีวิตเพื่อหันกลับไปตอบแทนผู้ที่มีพระคุณสูงสุดของเราคือคุณพ่อและคุณแม่เพราะท่านยังรอชื่นชมยินดีกับลูกๆทุกคน
โครงการส่งน้องถึงฝันนะคะ ปีนี้เราจัดเป็นปีที่ สิบสี่ แล้วนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงใจสนับสนุนให้กับน้องๆนะคะ ในการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังของครอบครัวของชุมชนของประเทศชาติต่อไปในอนาคต แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองของน้องๆนะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่รอบพื้นที่ของบริษัทของเราเนี่ยเราก็มีความตั้งใจที่อยากจะช่วยดูแลเพื่อพัฒนาชุมชนนะคะ โครงการนี้เนี่ยก็ยังคงมีต่อๆไป เพราะว่าเป็นโครงการต่อเนื่องนะคะ ที่จะให้ทุนเปล่าให้กับนักเรียน โดยที่ในปีถัดไปเนี่ยอยากจะให้ติดตามนะคะ เพราะว่าจะมีโครงการให้ทุนการศึกษาในรูปแบบอื่นเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็เป็นความตั้งใจของบริษัทค่ะที่อยากจะส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาให้แก่เยาวชนค่ะ
ดีใจที่บริษัทมอบทุนการศึกษา ให้กับลูกๆของพนักงานนะคะทุนนี้ก็จะเอาไปใช้ในซื้อชุดนักเรียน ใช้ไปโรงเรียนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยได้
ทางอบต องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแห้งได้รับเกียรติจากบริษัทเบตเตอร์เวิลด์กรีนจำกัดมหาชนในเรื่องของการใช้สถานที่นะครับในการมอบทุนในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งได้มาจัดการรับทุนให้กับน้องๆนักเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของบริษัทนะครับที่มีการมอบทุนให้กับนักเรียนที่เรียนดีและวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งให้กับทางอบตห้วยแห้งเรานะครับ
เอ่อได้มากี่ปีแล้วครับ
ได้มาสองปีแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับทุน
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ทุนที่หนูได้เนี่ยหนูจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนแล้วก็อุปกรณ์เสื้อผ้านิดหน่อย